ทุกคนบางทีเวลาที่เราทำอะไรเรารู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จสักทีแล้วก็มันเหนื่อยมากนะครับ ทำอะไรก็ดูมันดูยากยุ่งยากเหนื่อยมาก ไม่อยากทำ บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานเยอะเกินไป มันทำให้เรารู้สึกว่าเราท้อและเบื่อกับงานที่เราทำแล้วยิ่งทำเยอะไม่ค่อยเห็นผล อันนี้ก็มีผลมากๆเลยครับก็ในหนังสือเล่มนี้ Atomic Habit เนี่ยอยากจะแนะนำให้ทุกคนลองไปอ่านดูนะครับเพราะเขาบอกว่าจริงๆ เวลาที่เราทำอะไรเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบจนเกินไปนะครับค่อยๆทำค่อยๆพัฒนาตัวเองก็ได้นะครับในหนังสือเล่มนี้เขาจะสอนให้เรานะครับ ทำทีละเล็กทีละน้อยเห็นไหมบางคนบอกว่าโหงานบางงานเนี่ยไม่สามารถทำทีละเล็กทีละน้อยได้นะแต่มันสามารถที่จะทำต่อเนื่องได้ไง แล้วก็เวลาที่เราทำอะไรทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยเราจะรู้สึกไม่เบื่อแล้วทำได้ตลอดทำได้ต่อเนื่องใช่ไหมเรารู้สึกไม่เหนื่อยบางทีบางอย่างเนี่ยเราทำทั้งวี่ทั้งวันเลยเรารู้สึกเหนื่อยแล้วก็เบื่อเหมือนลงของสินค้าบน eBay อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราลงทั้งวันเลยบางทีมันก็เหนื่อยล้านะวันต่อไปเราอาจจะทำไม่ได้แล้วเพราะว่าเราทุ่มเทกับเวลาทั้งวันไปกับงานตัวนี้ไปแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เราอาจจะรู้สึกเบื่อ แต่ถ้าเราสละเวลาในการทำเนี่ยเอาที่เราพอไหวนะครับวันละ2ชั่วโมง2ชั่วโมง2ชั่วโมงแต่ต่อเนื่องทุกวัน นะครับงานนั้นเนี่ยจะกลายเป็นงานที่เรารู้สึกชอบ แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ทุกวันใช่ไหมมันไม่รู้สึกเบื่อมันทำต่อเนื่องได้ทุกวันเนาะใครอยากที่จะพัฒนาตัวเองให้มีวินัยนะครับสร้างนิสัยให้ตัวเองเนี่ยทำงานได้ตลอดผมแนะนำนะหนังสือ Atomic Habit